สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ Outlet จ้ามาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ นี่จ้าอยู่กับคุณนาย เออวันนี้วันฝนพรำแบบเบาๆก็นะไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตบ้างหลังจากที่เราไม่ได้มาประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนได้อะไรเงี้ยตั้งแต่กลับไทยนะครับ อันนี้ก็เป็น vlog แรกเลยนะที่กลับมานะจ๊ะไปจ้ะ shop แรกนะครับ คุ้นเคยกันไป Gucci จ้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรแบบจุกๆปังๆมา ทุกคนเหมือนข้างในมีแบบของน่ารักน่ารักเยอะเลย เรารู้สึกว่าหมามาถ่ายรูปมาให้เล้งล่าสุดอะเหมือนมันมีพวกไอตัวคอลเลกชัน Balenciaga x Gucci แล้วว่า เศร้านะ
คุณมี Hourglass X Balenciaga ร้องไห้ปะ
คือของเยอะจุกมากรอบเนี่ย แต่ยังไม่รู้นะว่าราคาจะเป็นเช่นไร แต่นางก็คือแปะแล้วว่าแบบ special อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือเคยถามแล้วแหละ ก็ไม่ค่อย special จริงหรอก อันนี้น่ารักอะ ของน่ารักเยอะมากตอนเนี้ย เนี่ย ดูดิ น่ารักไปหมดเลย กระเป๋าสตางค์ชาย อ่ะ นี่ นาฬิกาก็คือเยอะมากนะ เนี่ยกำลังหาวิธีอยู่นะว่าจะทำยังไงดีให้ทุกคนอ่ะ ได้ช้อปปิ้ง Gucci กับเล้งด้วยนะครับ ในร้าน pre-order ของเล้งอ่ะ คุณนายแม่ อุ๊ย ตัวนี้ดี สวยเลย เราใส่ได้ด้วยกัน เนาะฟาดมาล่ะ เดี๋ยวไปลองดูกันละกัน ตัวนี้มีความเซ็กซี่เซ็กใจอยู่ ทุกคนราคาไม่แรงนะสามร้อยเก้าสิบอืม เนาะวันนี้เสื้อผ้าราคาดี ราวนี้คือโดนแน่ๆ มันต้องมีของดีๆซ่อนอยู่ แล้วราคามันต้องดีมากแน่ๆ เดี๋ยวมาดูกัน มาคุยกัน อุ๊ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ราคาดีด้วยสามร้อยกว่าเหรียญทุกคน แต่มันใหญ่มากไม่มีไซส์เล็งอ่ะ <laughs> อยากได้ ไม่มีไซส์อันนี้ก็น่ารัก ขาสั้นก็ อุ๊ย ขาสั้นตัวนี้ของไอ้ North Face นี่สองร้อยยี่สิบโอ้ยอยากได้ นี่มีไซส์น้ำดักตัวนี้ก็น่ารักอ่ะพันเจ็ดเหลือแปดร้อยห้าสิบแต่รู้สึกดูมันคันๆยังไงไม่รู้อ่ะโอ้ยรองเท้าดีมากเลยอ่ะ คู่เนี้ยเจ็ดเจ็ดห้าดีมากๆ มีดำด้วย คู่นี้ก็น่ารักอ่ะ มันเป็นนุ่มๆนุ่มๆสามสองห้าอืมเนี่ยเท็ดดี้หกสองห้าเออไหนดูบูธซิบูธมีอะไรคู่ไหนน่าสนใจพวกนี้ก็จะเป็นแบบงานเวอร์เวอร์สวย พอดีเลยอ่ะ โซยูอืม ใช่ เออ น่ารัก เออ ใช่ แล้วแต่ไง แล้วแต่ละ styling เนี่ยใส่กับชุดนี้ก็อย่างเงี้ยก็ได้ น่ารักอยู่ นี่ทุกคน นี่ก็ใส่ได้ สวยอยู่ เนี่ยมันก็แบบ แล้วแต่เรา styling เออ ก็น่ารักดี มัน มันดูใส่ได้บ่อยด้วยนะ ว่ามาเออ เข็มขัดหัวสีเขียวนี่น่ารักอ่ะ เนี่ย น่ารักเลย อืมเข็มขัดมีประมาณนี้จ้ะของผู้หญิงก็คือเวอร์อยู่นะหลายตัวเลยเนี่ย อันนี้ก็ดีอ่ะเล้งใส่ได้ไหมอ่ะ เออว่ะสวยทุกคนมามองก็คือเข้ามาแล้วร้องไห้นะ ดิโอโนซัสเข้าแล้ว นี่ชุดนี้ที่อะไรนะเขาแย่งกันที่เมืองไทยบอกเข้าไม่กี่ชุดเข้าเลยเหรอจ้า ร้องไห้ปะจ๊ะร้องไห้จริงทุกคน <laughs> ดูดิ มันเข้าแล้วมันเข้าเอาเลทแล้ว มันเข้าจริงๆมันไม่หลอก <laughs> มันไม่หลอกหรอกทุกคนร้องไห้แล้วนะ ชุดเนี้ย ร้องไห้จริง <laughs> ดีมาก โอ้ยดูดิ โอ้โห ว้าวนะ เฮ้ยได้กางเกงยีนมาตัวหนึ่งตัวนี้ มันเรียบๆอ่ะเออแล้วก็ เป็นสิ่งเดียวที่ตอนนี้เป็นไซส์เล้งในกางเกง <laughs> กระเป๋าผู้ชายก็จะแนวๆอย่างเงี้ยเบอร์มันก็เป็นแบบเนาะไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ถึงว่า แล้วก็พวกกระเป๋าเดินทางหลากสี North Face คือมีฉ่ำเลยเป็นคอลเลคชันที่มีฉ่ำคือถ้าเกิดนางเอกกันอีกคอหน้า แนะนำอย่าซื้อจ้ะ <laughs> รอเข้า outlet หรืออะไรดีกว่าเนี่ยมีฉ่ำเสื้อผ้าคือมีฉ่ำเลยก่อนหน้านี้คือมีเยอะกว่านี้อีกแต่เนี้ยคือมาแล้วมันก็คือเริ่มหมดไปเยอะแล้วเห็นปะมันมีไปเยอะแยะไปหมดเลยเว้ยคือราคาดีแบบดีงงอ่ะ
นั่นแหละตามนั้น X North Face อีกอย่าซื้อนะจ๊ะทุกคน
นี่อุ้ยกระเป๋าตังงูเดี๋ยวเรียกมามาดูดีกว่านางออฟเซ็ตหนังงูมากเอาจริงจอก็มี
ใบนี้ดีมาก combination ดีมากแต่มันจะดูแบบเหมาะกับม้าไง มันจะไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่ เรียกนางมาดู
ไงแล้วนี่คือดอกไม้ gucci ในตำนานทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ detail ดีมาก เข็มขัดผู้หญิงก็คือฉ่ำอยู่นะเนี่ย น่ารักอยู่เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้ดีมากเลยเส้นเนี่ยอะ ตาหลุดอยู่นะเส้นใหญ่ ใช่หัวมันสะใจไงเนี่ย
เข้าแล้วนะจ๊ะทุกคนเอาเล็ดเอาใจจ้า ห้าร้อยกว่าเหรียญ
ทุกคนส้นตึกส้นใจอ่ะดูดิน่ารักสามร้อยกว่าเหรียญเองอ่ะ ถูกแบบ ถูกมาก มารอกางเกงกันนะครับ ว่า เราจะใส่ได้ไหมเฮ้ย ไม่เหมือนจะได้เว้ย เอาจริงๆเพราะว่ากลับไทยรอบนี้คือกลับมาคืออ้วนขึ้นมาประมาณแบบเกือบห้าโล ก็เลยแบบ ตอนแรกเอวเหลือประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะตอนนี้ก็คือขึ้นมากรุบกรุบ <laughs> ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ ก็ได้อยู่แต่มันก็ หลวมไปแบบ นิดนึงอ่ะเพราะอันนี้ตัวนี้มันไซส์สามสิบไง มันควรจะต้องประมาณยี่สิบเก้าหรือแบบยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยป่ะดูดิ แต่ช่วงขาช่วงอะไรก็แบบพอได้นะ เออ
ดีดีดีโอเคอยู่ อ่ะทุกคนมาดูกันจ้า Loro Piana นะครับ คือเอาจริงๆมันอยู่ตรงนี้มานานมากแล้ว แล้วเลงก็คือไม่เคยสนใจเลย จนตอนนี้กระแสอ่ะ Quiet Luxury มา เราก็ต้องมาเช็คอินแบบกลุ่มหน่อยปะเข้าไปดูหน่อยดิมีอะไรแบบน่าสนใจไหมน่ารัก เบามาก เมื่อกี้คือไปคุย เอส เอ ชวนคุย ก็เลยยังไม่ได้มาดูของนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนก็คือของอะลดอยู่ ดีอยู่ แต่แพงมาก แล้วก็cutting ดีจริงๆ เออ เออ เนี่ย เมื่อกี้เซลล์ชวนเมา เนี่ย ดีมาก โอ้ย จะร้องไห้สามพันนิดนิดเหรียญสัก ดีมากเลยอ่ะ อืม น้องน้องน้องหนังกลับก็คือดีอ่ะ ดูโก้มากเลยอ่ะทุกคน ดูราคาดี พันเก้าเก้าสองพัน ตีกลมๆประมาณบอกแท็กแล้วประมาณเจ็ดหมื่นสี่อะไรอย่างเงี้ยขนม่วงน่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ยเหมาะกับรองเท้า น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ลายเลยคือดีมากอ่ะ เนี่ย แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่หาราคาไม่เจอ ดีมาก เนี่ยทุกคนย้ายมาฝั่งนี้ก็คือดีใบนี้น่ารักมากๆอ่ะ ลายเกตอ่ะ ดีมาก ทุกคนอยากได้ใบนี้อ่ะ เนี่ย น่ารักอ่ะ น้องตะกร้า อือหือ อืม เนี่ย อันนี้ก็น่ารักนะ เอาจริงๆอันนี้ก็น่ารักดีอ่ะ อันนี้ แต่ไซส์ทรงนี้ก็น่ารักดี เลยไม่ค่อยชอบทรงนั้นน่ะ ทำไมทำไมคุณนายอยากได้ไปอะไรนะ จากตลาด <laughs> อันนี้ก็น่ารักอ่ะ อันไหนดีอ่ะ น่ารักทั้งสองใบแหละ อันนี้มันก็คือเป็นเหมือนไอ้รุ่นตัวสมัยก่อนอะเนาะ ไอ้ลายที่เป็นไอ้ตัวถุงอ่ะ เออ ถุงสายลุง แต่อันนี้มันก็คือดี อืม สรุปเอาใบนี้ดีกว่า
ก็ดีไปหมดอะ
เอาไปหิ้วเล่นน่ารักดี อืม เนี่ย เนาะ น่ารักอยู่ โกเล่ก็คือ จุกจุก จุกจุก จุกจุกจ้ะ มีทุกสี เอาสีไหนล่ะ เนี่ย เอาไงดี มีหมด เนี่ยดีเลยอะชอบมากเลยใส่เนี่ย สีเนี้ย คือมันมีได้ความของแบบมีความวินเทจวินใจอะ แต่ราคาน้องยังโหดอยู่อะ อยู่ๆก็ได้ของเฉยกะว่าจะแบบมาเดินแพรๆเฉยนะ ได้กระเป๋าใบหนึ่งจ้ะ ขำมาก นี่ทุกคนได้มาแบบขำๆจ้ะอ่ะ <laughs> งงเหมือนกัน <laughs> เนี่ย มาคือแบบเอาสิ เอานึกเอาเหรอ เอาเอาก็ได้ เอาเหรอ เอาก็เอาเอาเอาไปจ้ะ ไปจ่ายตลาดใช่ไหม <laughs> โอเค เฮ้ยทุกคน Bottega Veneta มาเปิดแล้วเล้งจะเป็นลม คือจริงๆทุกครั้งที่เราเวลาจะต้องไปแบบดู Bottega อุ้ยลิ้นพันคือตื่นเต้น ต้องไปออร์แลนโดเลย แต่อันนี้คือมาเปิด เฮ้ย กรี๊ด นี่ทุกคนคือของเยอะอยู่จ้า จุกแต่ราคาก็จุก นี่บูทคู่นี้คุณอะตอมอยากได้ หนักอ่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็วันนี้ได้ของกันมากรุบกรุบกริบกริบนะจ๊ะอ่ะได้เป่ามาด้วยแบบงงๆนะ เออ ตอนแรกว่าจะกะจะแบบเออเดินเล่นเฉยๆอะไรเงี้ยนะครับ แบบว่ามาอัปเดตโปรอัปเดตของหน่อยอะไรเงี้ย ก็สรุปได้กันไปกรุบๆนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย